สวัสดีช่วงเช้านะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นสตรอเบอรี่ค่ะ ช่วงนี้อากาศที่บ้านแม่อิ๋วมีแต่ สามสิบเก้า กับ สี่สิบ เลยนะคะ ร้อนมาก สตรอเบอรี่กันก็สู้จนเนาะ ลูกก็เล็กๆ แต่ก็ยังออก ออกลูกให้เจ้าของได้กินอยู่ ช่วงเช้านี้ดูสดชื่นหน่อยนะคะ แต่ถ้าสายๆนี่ อันนี้เริ่มคอหักคอแหงนแล้วนี่ ใบอาจจะเริ่มเก เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันอีก ช่วงเช้านี้ต้นก็ยังสดชื่นให้อยู่นะคะ ลูกก็ออกมาให้กินเรื่อยๆ อุ้ยลูกนี้เขาใหญ่หน่อยเด้อนี่จ้ะ ช่วงนี้ร้อนมาก สามารถที่จะแบบตั้งตรงได้ให้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ร้อนจริงๆ เขาเป็นอ่าชอบอากาศอากาศหนาวๆเย็นๆหน่อยเนาะ ไม่ตายก็ถือว่าดีแล้ว ดูต้นนี้สิคะ ปลูกมาจากไหล อันนี้ก็เริ่มลงกระถางได้แล้วนะนี่ ลงปลูกในเนี่ยถุงปลูกนะคะ เพราะว่าบ้านมีปลูกในถุงปลูก ดูเขาสวยเลย สมบูรณ์ อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ เล็กๆ ปลูกจากไหล หลายต้นเลยนี่ ปลูกจากไหล ได้ลูกกินอยู่นะคะ ได้ลูกกินเรื่อยๆ ที่สำคัญก็สวยแล้วก็สบายตาสบายใจเมื่อได้มองเนาะ ก็สงสารเขาอยู่ ค่ะวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูสตรอเบอรี่หน้าร้อนค่ะ ยังไม่ตายก็ดีใจนะคะ ยังไม่ตายให้ก็ดีใจแล้ว อืม นี่ลูกเขาเล็กๆ จ้ะ ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ